เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันบ้างนะครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดกาชาเจ๊เหมยสุดสวยสุดแซ่บของเรานั่นเองนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าไม่พลาด เจ๊เหมยก็เป็นสาย support ที่ผมมองว่าของมันต้องมีเว้ยเพื่อนเออมันช่วยในการเบรกทำ damage ให้กับทีมดีมากเลยคือ ไอ ดี ผมอะมีตัว ดี พี เอส เยอะแต่แบบ support ที่มันดีๆกับทีมอะมันไม่ค่อยมีแล้วก็ตัว support ที่เป็นสายประสานอะผมมองว่าแม่งมีมูลค่าสูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นผมว่าตัวนี้เราไม่ควรพลาดนะครับผมเนาะก็สี่ดาวข้างตู้ถามว่าดีไหมต้องบอกเลยว่าโคตรดีเลย นะครับดีหมดเลยนะควอนตัมเนี่ยผมก็เล็งน้องคนนี้อยู่นะชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเนี่ยเล็งไว้อยู่เหมือนกันก็คิดว่าน่าจะมาตอนนี้ตัว damage ควอนตัมผมไม่มีเลยนะเอาตรงเลย <laughs> คือแบบผมเซเล่ผมก็ไม่ได้เปิดไงตอนนี้ผมขาดมากถ้าได้ตัวนี้มาสัก อี สอง มันจะดีมากเลยแล้วก็น้องมาร์ทนี่ก็ได้ใช้ชินหยุนนี่ใช้อยู่แล้วนะครับมีแต่ตัวดีๆเอาง่ายๆคือมีแต่ตัวดีๆตัวได้ใช้งานนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาดูว่าออกไวไหมขอให้ออกไวเถอะอยากให้ออกไวมากเลยจะได้แบบเก็บเพชรไปเปิดตัวอื่นอีกนะครับผมปะเริ่มกันเลย สิบโลแรกคือแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลยไหมแบบคนอื่นเขาอะลุยเจ๊เหมย ออกไวๆหน่อยเออโอ้โถเอ้ยคือมันไม่ วิธีสังเกตมันจะเป็นแบบใบแบบซ้อนๆกันอย่างนี้คือไม่ได้เลยฮะ <laughs> เรามาลุ้นเออเขาเรียกว่าอะไรลุ้นสี่ดาวกันดีกว่าอย่างน้อยขอเป็นตัวใหม่ เนี่ย เออ ขอเป็นตัวใหม่ขอตัวใหม่สัก อี สองได้ไหม ขอร้องเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนิ่งเลยโอ้คือน้องมาร์ทก็โอเค น้องมาร์ทถ้า อี หก นี่คือ The God เลยนะฮะไปครับผม น้องมาร์ทนี่กู E อะไรแล้ววะ น้องมาร์ท E อะไรแล้วจะไม่ได้ยังไม่เป็นไรครับน่าจะยังไม่เยอะไป ulti ที่ยี่สิบต่อเนื่อง ออกเลยออกเร็วหน่อย เออโอ้โห คือจะมีแบบยี่สิบโลสามสิบโลแบบออกเลยได้ไหมอะไรแบบนี้จะไม่ต้องลุ้นนานอ่ะ อย่างนี้มันลุ้นนานนะ ไป รัวๆ ขอสี่ดาวหน่อยตัวใหม่อ่ะขอตัวใหม่ damage ควอนตัมไม่มีเลย เออยุน อะไรวะเนี่ย ขอตัวใหม่ได้ตัวซ้ำ เนี่ยปัญหาคือสี่ดาวเว้ยแม่งไม่ค่อยจะออกอืมตัวใหม่เนี่ยเห็นมั้ยเนี่ยโอ้โห ไปครับมันตีที่สามสิบ โอ้โหตัวใหม่ออกหน่อยเพื่อน โอ้โห ให้ตายเถิด ใช้คำนี้เลยนะให้ตายเถิด โอ้ ขอตัวใหม่อ่ะสี่ดาวตัวใหม่อ่ะ ตัวใหม่เร็ว ได้มาครบแล้วนะเมื่อกี้ตินยุนน้องมาได้มาแล้วตัวใหม่ต้องมาแล้วจังหวะนี้บอกเลย สี่ดาวตัวใหม่ สี่ดาวไม่หาเออ สี่ดาวไม่หายากกว่าห้าดาวอีกเหมือนเนี้ยขอว่า อี สองได้ไหม damage ควอนตัมผมไม่มีเลยนะฮะมาแล้วหนึ่งตัวนะฮะโอเค ครับสี่สิบครับโลที่สี่สิบครับโอ้โหออมไว้หน่อยได้ไหมเปลืองเพชรกูเหลือเกินตอนนี้ <laughs> เออโอ้โหน่าจะ เขาเรียกว่าไงน่าจะยาวครับเพื่อน ไปเลยเลยแล้วกันนะ เอ้ยโอ้โหทิงยุน ทิงยุน อี หกแล้วมั้งเนี่ย วันนี้ห้าสิบไป ห้าสิบแล้วนะครับ เฮ้ยได้เห็นมั้ยนะยังนะฮะแหมเราก็นึกว่าจะได้ไวนะฮะ เออผมว่าลึกสุดใจอีกแน่เลยว่ะ โอ้โหตัวใหม่ออกโคตรยาก ตัวใหม่ออกโคตรยาก <laughs> ได้ตัวเดียวเอง ไป โอ้โห ลึกแน่นอนหกสิบแล้ว เอออีหนึ่งเฮ้ยมันวนปะเนี่ย เจ็ดสิบออกมาเลยปะ มาเลยโอกเอ้ยยังอีกโอ้โหลึกโคตรลึกเลย ลึกจะจัดเลย โอ้โหมาทำไมเนี่ย โอเคครับมาแล้วรอบนี้มาแล้วต้องมาแล้วรอบนี้ต้องมาแล้วหกดาวอ่ะห้าดาวมาแล้วครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนี่ผมไม่มีเพชรแล้วนุ้ย คอยได้เหอะ ขอร้อง มาน้องเจ๊เหมย เจ๊เหมยมา เจลุดเลเจ๊เหมย เจ๊เหมย เจลุดเล เฮ้ย เฮ้ย อีสอง จีบ โอ้ไม่รู้เล่นแล้วโอ้ ไม่รู้เล่นแล้วโว้ย โอ้โหแต่เพชรเล่นล่อเพชรกันหมดเลย อีโดรอนผมคงไม่ได้เปิดนะฮะโอ้โหได้เจมาเร็วไม่รู้เลด โอ้ยน้องมาร์ทอีอะไรเนี่ย โอ้ อ่าไม่ถึงหกว่ะ อินยุนอีอะไรวะ โอ้ได้เจมาอันนี้ได้ อี สองนะฮะเออ อี สอง โอเคโอเค อี สองก็ยังดี นะฮะใช้คำนี้เลย อี สองก็ยังดีผมว่ามองยังดีนะอย่างนี้นะอย่างนี้ค่อยน่าปั้นนะฮะเฮ้ยบอกนะทินยุนผมให้ อี หกไปแล้ว <laughs> ชัดเลยเพื่อนโอ้ ยกูเกลือกูเกลือ ทินยุนกู อี หกเดียว โอเคนะครับน้องพาร์ทก็โอเคได้ตัวใหม่มาสองดาวก็โอเค อย่างดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนี่ยอย่างน้อยก็ได้มาแล้วเอมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจ๊เหมยมาแล้วนะครับเจ๊เหมยพังงาดแล้วบอกเลยอืมเป็นไงของจริงคนเนี้ยผมบอกเลยตัวเนี้ยของจริงเจ๊ในตัวท็อปเลย damage กระจุยกระจายโอเคครับผมก็ โอ้โห ตอนนี้ทั้งเกนชินทั้งโฮไคผมก็ค่อนข้างแบบดวงดีแปลกๆนะ ใช้คำว่าดวงดีแปลกๆแล้วกัน อนาคตนี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่านะฮะแม่งคือแบบดวงดีดวงนี้แปลกๆนะครับเดี๋ยวเอาไปเกลือเกมอื่นปะวะกูรู้เสียวเหลือเกินไม่นะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะใครที่กำลังเปิดอยู่ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับผมก็ได้เจ๊เหมยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ระหว่างนี้คงเก็บเพชรยาวๆเลยนะครับไปรอตัวอื่นแล้วนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม